Hi everyone, I'm Tata Young and you're watching.
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ทาทาครับนิดนึงครับ
รักจ้ะ
ถ่ายเยอะๆ ทาทากล้องล่างครับทาทา
อ่าดีจ้ะ
ทาทากล้องล่างครับ
ขอมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยจ้ะ
ทาทาครับกล้องล่างครับ ทาทา
ถ่ายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ตรงนี้นะครับกล้องซ้ายครับทาทาครับทาทา ทาทาครับกล้องกลางครับ
ทาทาขอกล้องริมหน่อยจ้า
ทาทาขอทางนี้หน่อย นี่ครับ
แป๊บนึงนะพี่เนาะ ซ้ายรอบก่อนนะคะ ซ้ายก่อนนะ
นี่นี่ครับ
ถ่าย
กล้องล่างครับทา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 
เออ
ทาทาครับกล้องนี้ครับครับ ครับ
วางนี้ก็ได้โอเคขอบคุณครับ
อี เอฟ เอ็ม
คุณพูดติดขนาดนี้เหรอ แล้วไหนเออ
อ่าถาม
ไปหน่อยเออ
อ่า
วันเกิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างดีค่ะพี่รู้สึกแก่
อุ้ยไปฉลองที่ไหนครับ
ไปฉลองที่ไหนล่ะคะ ไปฉลองที่ปรานบุรีค่ะ ถ่ายมิวสิกเนี่ยแหละ
อ้าวทำงาน
ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยสองคนหนึ่งคืน
ไม่ก็คือไม่ไม่ได้พักผ่อนสิก็ทำงาน
ก็ไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ทำงานไปทำงานที่ปราณบุรี
ทำไมเลือกที่จะทำงานทำไมไม่เอออยากจะพักผ่อนในวันเกิดของตัวเอง
ก็อยากให้พี่พี่ดูมิวสิกวิดีโอกันไง ไม่งั้นก็ไม่ดูไม่ทันวันนี้ ก็เลยต้องรีบไปถ่ายกันก่อน
วันเกิดปีนี้คุณเฟรมให้อะไรคะ
โหให้เยอะค่ะ
อ่ะตัวอย่าง
ให้เยอะแยะไปหมดเลย
บ้านพร้อมที่ดิน
โอ้โหพี่สาธุบ้านพร้อมที่ดิน อยากได้เหมือนกันเอ่อก็จัดงานให้จัดงานวันเกิดให้ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็บอกว่า พาก็โทรหาเพื่อนบอกเฮ้ยเป็นวันเดียวที่ว่างแล้วบอกกินข้าวกันไหมเพื่อนทุกคนก็บอกว่าไม่ว่าง พ่อตัวเองก็ไม่ว่าง
เอา
ใครก็ไม่ว่างบอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่างนะ คนนู้นก็ไม่สบายคนนี้ก็ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย คนที่แบบว่าตอนแรกแบบ confirm ว่าจะมากันได้ประมาณ สามสี่ คนก็ cancel หมด
เอา
บอกว่าต้องไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเศร้าๆอะไรเงี้ย ก็มีเพื่อนเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อพี่หมอนะคะ หมอโต้งชื่อหมอโต้งหมอโต้งก็บอกว่า ไม่เป็นไรทาไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวเราคืออยู่คอนโดพี่หมอพี่หมอบอกว่าไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราแบบว่าเราไปนั่งชิลๆกันตรงสระว่ายน้ำฟังเพลงกินไวน์อะไรอย่างเงี้ยเออ
ไปกันเองไปกันเอง
happy happy อย่าอย่าเสียใจอะไรเงี้ย ก็เดินขึ้นไปข้างบนตรงสระว่ายน้ำพอเดินขึ้นไปอยู่ดีๆพี่โต้งเอาผ้ามาปิดตา
อ่า
ถามว่าแบบเอ๊ะ อะไรยะมีอะไรอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีๆพี่โต้องบอกรอตรงนี้นะ พอรอตรงนี้แล้วก็บอกว่ามีคนมาจับมือ จับ
ไม่รู้ด้วยว่าใคร
รู้ พอจับมือก็รู้เลยก็บอกเปรม แบบ ไม่พี่แบบจับพี่เอ๋ดีจับนาฬิกาแล้วรู้ไงจับจับนาฬิกาแล้วบอกว่าอุ๊ยเปรมแล้วบอกว่าบอกไปพัทยาอย่างนี้พอบอกว่าเปิดตา
อ่า
พอเปิดตา คุณพ่อทาคุณพ่อคุณเปรม แบบอยู่กันเต็มไปหมดเลยคือมาครบพี่เก๋อย่างเงี้ยตาดำมาเลยเดินแฟชั่นโชว์มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่ว่ามี คุณแม่เพื่อนๆอะไรเงี้ยมีเพื่อนๆสนิทมากันเต็มมากันครบเลยคนที่บอกมาไม่ได้สักคนเดียวมากันเต็มมากันหมดเลยอะไรเงี้ยก็ประทับใจคือมันประทับใจอะค่ะพี่มันมันดีกว่าสิ่งของเข้าใจป่ะเพราะรู้สึกว่าทุกคนมาได้แล้วบอกว่าเขาตั้งใจมากแล้วทุกคนบอกว่าเปรมบอกว่า บอกให้ทุกคนปิดปากเงียบเลยนะคือทำไม่รู้จริงๆไม่รู้จนจนถึงบันไดแล้วปิดตาค่ะปิดอุ้ย เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรอย่างนี้
คุณเป็นคือหัวโจกงานนี้
โอ้โหเป็นหัวโจกเลยใช่
เออยังไม่พูดถึงของขวัญเลย ไอ้คนที่ถามคำถาม
คำถามนี้ไม่ตอบนะคะ เอ่อได้ของขวัญได้อันนี้ค่ะ เป็น
คือ อุ้ยขออนุญาต
เป็น สร้อยข้อมือ
โชว์หน่อยจ้าโชว์หน่อย
ที่ใหม่ที่ใหม่
ครับ
โชว์หน่อย
ที่ใหม่ได้ค่ะ
ทาทาจ๋ากล้องนี้จ้า
ทาทากล้องนี้ได้นะครับ บิดมาเลยครับทาทา
กล้องนี้หน่อยจ้า
โอ้ยไม่เห็นว่าเล็กๆเอง
อุ้ยโทษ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 
อ่าอ่าตามที่ใหม่โอเค
ทากล้องนี้ด้วยครับ
อ่า
กล้องนี้กล้องนี้ฉันกล้องนี้ฉัน
เออที่ใหม่เออ
เห็นขนหนูเลยเนี่ย
เออเออ
เออขึ้นมาโชว์อันนี้สวยกว่า
เออนั่นแหละ
ทาจ๋าทาจ๋ากล้องนี้หน่อย
ทากล้องนี้ด้วยครับ
มันใกล้จังวะ
ทาทา
ต้อง
อุ้ยตายแล้ว
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะทาทาขอกล้องล่างหน่อยจ้า ทาทากล้องนี้ค่ะ
กล้องนี้ด้วยค่ะ
ทาทา
แหวนด้วยป่ะ
แหวนให้นานแล้วค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ค่ะ
ทาทาข้างบนเลยค่ะทา
อ่า
โอเค
ทา
คุยต่อเดี๋ยวก็ถ่ายไปเรื่อยๆอ่า
เอาคุยต่อ อ่ะมี มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ยกแขนนะยก
มีอะไรอีก
มีอะไรอีก ฮะ
อ่ะ <laughs> เดาต่อ
แล้ว
แล้วแล้วที่ใส่อยู่ล่ะครับที่ที่คอจี้ที่คอ
อะไรคะอันนี้เหรอคะไม่ใช่ คนละล็อตเลย
คนละหลอด
อ๋อ
อ่า
อ๋อ ก็นี่ไงอันนี้ก็ได้ไปแล้วไงที่ออกดาวไง
อ๋อ
ต่างหูก็ใช่นานแล้ว
โอ้
นี่ครบแล้วค่ะเหลืออย่างเดียว
เออ
นะคะต่อ มีอะไรอีกก็ได้ได้เยอะค่ะได้เยอะประทับใจอีกอย่างคือคุณพ่อคุณพ่อตัวเอง คืออยากได้นาฬิกามากรุ่นหนึ่งไม่ใช่เรือนนี้นะคะ ไม่น่าจะใส่มา
แม่
เป็นเป็นเป็นคือมันจะเป็นรูปหัวใจตัวนาฬิกาเป็นวงกลมแต่เห็นรูปหัวใจแล้วก็แบบข้างในเนี่ยเห็นเครื่องหมดเลยเครื่องของนาฬิกาแล้วค่ะก็เลยแบบไปไปบอกคุณพ่อนี่อยากได้มากพ่อซื้อให้หน่อยวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็บอกว่า ค่ะ
ไม่ย่อ
ซีเน็ตค่ะรุ่น Open Heart ก็บอกว่านี่อยากได้มากเลยอยากได้มาก พ่อซื้อให้หน่อยนะอะไรเงี้ยเขาทำมันดูดูเออเออไว้เดี๋ยวดูให้ละกันอะไรเงี้ยสรุปว่าโทรไปหาโทรไปไปมามีวันเลยค่ะคุณพ่อโทรมาบอกเนี่ยไปรับนาฬิกาได้แล้วนะอะไรเงี้ยเขาก็แบบเวอร์อะไรเนี่ยก็เลยไปไปดูเขาส่งกรอบมาให้แล้วเปิดดูเป็นนาฬิการุ่นที่ฮาอยากได้เลยแต่เป็นแบบ
อ่า
อยากได้มาก
อ้อนมานานไหมคะ
คือไม่นานเลยคือขอขอแล้วก็เขาก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรเงี้ยเราก็คิดว่าไม่ได้อยู่แล้วล่ะ ไม่ได้ไม่ไม่น่าจะได้ไม่น่าจะให้ ใช่ละแพง
แพง
ค่ะเยอะอยู่
เออ หลักอะไรหลัก
ไม่บอก
<laughs>
แล้วคุณพ่อของเปรมล่ะคะให้อะไร
อ่า
คุณพ่อของคุณเปรมก็ให้นาฬิกา เหมือนกันวันนี้คือคือทาแบบใช่ให้เวลาให้เวลาหมดเลยคือจริงๆทาเป็นคนชอบเป็นคนชอบนาฬิกาอยู่แล้ว
ให้เวลา
แต่ของคุณพ่อเปรมยังไม่มาถึง สั่งให้เหมือนกันแต่ยังไม่มาถึง
อ๋อ เป็นของ
ไม่รู้ไม่บอกเขาไม่ยอมบอก
อือฮึตอนนี้คือยังไม่ทราบว่า
อืมไม่ทราบ เดี๋ยวนี้ผู้จัดการให้
ชอบนาฬิกา
เป็นคนชอบนาฬิกามาก
ชอบยี่ห้ออะไรเป็นพิเศษป่ะคะ
ชอบยี่ห้ออะไรเป็นพิเศษไหม ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะถ้ามี อ้าวจดให้ทัน ค่ะ
อืม
ทำบุญทำบุญมาเยอะค่ะทำบุญพอดีฉะนั้นนะคะว่ามันคงไม่มีอะไรมั้งแล้วก็อย่างก็มีคนเตือนมาแล้วมีพระเตือนมาด้วยว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่าหนึ่งคือผ่านไปแล้ว
อือฮึ
ก็ผ่านคุณแม่คุณแม่กับคุณแม่บุญธรรมก็เสียไปแล้วด้วยแล้วก็ตัวเองก็เดินทางเยอะทำงานมันเหนื่อยคงคงไม่มีอะไรแล้วล่ะพรุ่งนี้ก็ใจร้ายไปหน่อยแล้วล่ะ อะไรนะคะ
ได้หมดไปแล้ว
ใช่สูญเสียคนรักอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญไหมทำบุญค่ะ ทำทั้งอาทิตย์เลย ปล่อยสัตว์เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปใส่บาตรตอนเช้า ปล่อยปลา ปล่อยปลา ปล่อยปลามาดูปลา
แล้วพรุ่งนี้ก็ไป
ทาจริงๆเชื่อเรื่องอาถรรพ์เบญจเพสอะไรพวกนี้ไหม
ก็ก็เชื่อนะคะเพราะว่าเรื่องเหล่านี้เราไม่ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่อะแต่ว่าคือของทาก็เชื่อเชื่อไว้แต่ก็ไม่ถึงขนาดโอ้ยซีเรียสมากอะไรเงี้ยก็คือทำเท่าที่เราทำได้ไม่ลำบาก
อืม
ไปทำบุญนี่เป็นไปด้วยป่ะ
ไปค่ะไป ไปเป็นเพื่อน ไม่เห็นถามถึงเพื่อนบ้างเลยเพื่อนก็ไป เปรมก็ไป อ๋อรู้จักคนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวพามาแนะนำให้หมด
โอเค พาไปมนุษย์นะ
พี่เก๋อะไรเงี้ย เห็นไหมพี่เก๋ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย อุ้ยพี่เก๋นี่พี่เก๋นี่เขาแบบว่าเขาเซอร์ไพรส์ทาสองรอบนะแผนซ้อนแผน เขามาเซอร์ไพรส์วันเกิดมันแบบว่ามาไปกินข้าวแล้วก็มาวันที่มีงานเซอร์ไพรส์อีกงานหนึ่งพาไปกินข้าววันหนึ่งพี่เก๋ น่ารักพี่เก๋ก็ให้ของขวัญน่ารักพี่เก๋ให้เป็น เป็นเอ่อกระเป๋าใส่เครื่องสำอางบ่นบ่นปั๊บได้เลยบ่นกับพี่เก๋ได้เลย ให้อะไรตัวเองบ้างหรือเปล่า ที่อยากจะให้ตัวเองมีคนอื่นเอามาให้หมดแล้วว่าโชคดีมากเลยเพราะตอนแรกกะว่าถ้าคุณพ่อไม่ซื้อนาฬิกาให้จะซื้อให้ตัวเองงั้นน่ะนะแต่ก็ในที่สุดคุณพ่อก็ซื้อให้ก็ก็ดี ครบทุกเกือบทุกเรือนเลยเนี่ยที่อยากได้ปีนี้คนชอบนาฬิกา
โอ้โห
คนชอบมากดีใจแล้วก็ได้หมา พันธุ์ French Bulldog ชื่อหนำเลียบ
จาก
เจ้าเดิมอีก
ที่เดิมเนี่ย
ทาตั้งค่ะ พี่ทายสิเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่า
ฮะ
กินข้าวต้มเออกินข้าวต้ม
ไม่ใช่ สีดำ เพราะเขาเป็นสีดำเพราะเพราะเขาดำดำสนิทเลย แล้วหน้าเขาต้องทูทูทูแล้วแบบหูตั้งๆน่ารักรักมาก ติดมากเลยตัวนี้ค่ะติดติดจริง แต่เป็นหมูมากเลยคือเดินไปไหนก็เสียง
เออเสียงมัน
นำเลียบกับซื้อบื้อเป็นตัวไหนมากกว่ากัน
น้ำเลียบกับซื่อบื้อ ซื่อบื้อคืออะไรคะ
ตัวตัวเก่าตัวเก่า
ซื่อบื้อคืออะไร
ตุ๊กตา
โอ้พี่ หนูไม่จำแล้วอันนั้นน่ะ
เอ้ย
ใช่ไหมพี่
โอ้โห
ทำเพื่ออะไร
เออ
น้ำน้ำเลียบไทนี่ ตัวห้าตัวใหม่คุณพ่อเปรมก็สั่งมาให้จากอเมริกา คุณพ่อเปรมซื้อหมาให้วันเกิดอีกตัวหนึ่ง
โอ้
เป็นพันธุ์ไวน์มาไรน่าค่ะ เป็นสีสวาด
โห ต้องไปหากันละทีเนี้ย
พูดไทยได้ไหม
แล้วก็ตาเขียวแล้วหูตก
เหมือนแมว
ชื่อซิลเวอร์
แล้วพูดภาษาไทยมันรู้เรื่องไหมอะ
ซิลเวอร์ สีเงินนะพี่ สีเงิน หนูจะเปิดฟาร์มหมาแล้วเนี่ย
เออเยอะมากนะแล้วมีพันธุ์ที่แบบคนไม่มีด้วย
ตอนนี้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วค่ะ
อย่างนี้ต้องมีพี่เลี้ยงอะไรต่างหากเลย
มีค่ะมีคนเลี้ยงหมาให้
ไปฝากไว้
อะไรนะคะ ยากพี่อันนี้ตอบได้ตรงๆเลย คือจะจะรักเท่ากัน คือเลี้ยงดีเหมือนกันทุกตัว อาหารกินดีเหมือนกันทุกตัว แต่ความรักคือแบบว่า ก็ให้ทุกตัว แต่ว่าถามว่ามีตัวไหนเป็นพิเศษไหมก็มีอะไรเงี้ย คือบอกได้เลยว่าน้ำเลียบนี่เหมือนสกูบี้กลับชาติมาเกิดอะ จับสกูบี้ได้ใช่ปะ เงยเหมือนสกูบี้กลับชาติมาเกิดอะ
งั้นในสิบตัวหนังเดียวก็เป็น number one เลย
ตอนนี้หนำเลียบ ตอนนี้ตอนตอนนี้หนำเลียบ
อันนี้ไฮโซ
ค่อนข้างมาอันดับหนึ่งแต่ตัวอื่นก็แบบว่ารักนะ ก็นอนด้วยนอนด้วยเป็นแก๊งเลย ขโมยเข้าบ้านนี่แบบว่าซวยแน่ โหหมาเป็นสิบตัวเลย
ในเรื่องของเบญจเพสเนี่ยยังมีอะไรที่กังวลหรือกลัวบ้างไหมอะครับ
พยายามจะไม่นะคะ คือพยายามจะใช้ชีวิตให้มันปกติ เพราะว่ารู้สึกว่าอย่าอย่าอย่าไปซีเรียสมาก อย่าไปแบบ คือปล่อยให้มันเป็นเป็นเป็นจากธรรมชาติอะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
แต่ก็คือมีคิดเหมือนกันมีความระมัดระวัง
มีก็กลัวแบบกลัวอะไรเงี้ยเขาบอกว่าระวังรถชนนะ ระวังนู้นระวังนี้นะอะไรเงี้ยค่ะก็จะระวัง
ก็คือมีผลดีทำให้เราใจเย็นขึ้นให้เราคิดมากขึ้นป่ะครับ
ใช่ค่ะ มีผลดี
ต่อจากนี้มีแผนอะไรไหม
อัลบั้มใหม่ใช่อัลบั้มใหม่เพลงสองคนหนึ่งคืน
อ่าแผน อ่า
หวังว่ามิวสิกคงจะไม่โดนแบน
อ่า
ไม่รู้จะแบน กลัวพี่หนูถึงออกมาเรียบร้อยสักขนาดนี้ เปรมดูเปรมแบบว่า เฮ้ยทำไมอยู่ผู้หญิงผู้หญิง ดูแบบว่า คือถ้าโดนแบนก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วค่ะ เห็นแต่ข้อเท้า
แต่ทาที่ผ่านมาเนี่ยบางคนจะมองว่าทาพยายามทำวิดีโอเพื่อให้โดนแบนเพื่อให้เกิดกระแสตรงนี้ทาทาว่าว่ายังไง
อืม พี่ขาโดนแบนมากๆมันก็ไม่ดีนะ <laughs> มันก็กลายเป็นว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรตัวเองเลยอะคือมันควรจะได้แบบ มันควรจะได้บ้างแต่ว่าไม่หรอกค่ะ อันนั้นทางว่าไม่จริงหรอก
แต่โดนแบนมันก็เป็นข่าวนะครับว่า คนก็สนใจอัลบั้ม
ทาว่านะ
ถ้าถ้ามองในแง่กลับกันนะนะ
โดนโดนก็เป็นข่าวไม่โดนก็เป็นข่าว ดีดีหมดแหละ
จ้ะ
อย่างเวลาโดนโดนออกมาติเรื่อง เอ็ม วี โป๊ไปมั่งหรืออะไรไปมั่งอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยตัวเองรู้สึกยังไงบ้างท้อเหนื่อยหรือว่าเฉยๆยังไง
ท้อเหนื่อยหรือว่าเฉยๆ เออก็เหนื่อยบ้างท้อนิดหน่อย แต่ก็ไม่ไม่ได้ถึงขนาดเสียใจหรืออะไร เพราะรู้สึกว่า เออ อย่างตอนดูมนี่ก็ คือที่อินเดียเนี่ยแบนถึงขนาดคนประท้วงขอให้ได้ดูแล้วก็ได้ดูอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีที่ได้แบบเห็นแฟนเพลงสู้เพื่อเราบ้างอะไรเงี้ย ก็ดีใจ
ขอถามเรื่องที่จะไปนิวยอร์กหน่อย ค่ะ ว่าที่จะไปนี่คือไปทำอะไรคะ
นิวยอร์กกับ แอล เอ นี่ค่ะไปอัดเสียงค่ะ ไปอัดเสียงสำหรับอัลบั้มชุดใหม่นะคะ ก็อัลบั้มชุดใหม่ที่จะเป็นภาษาอังกฤษจะออก เอ่อเดือนเมษาปีหน้านะคะ แล้วก็ตอนนี้เลือกเพลงไปได้แล้วทั้งหมด สิบสอง เพลง
ก็คือเสร็จก็คือในในขั้นตอนของการเตรียมนี้เสร็จหมดแล้ว
ใช่ค่ะ เตรียมเตรียมเพลงทุกอย่างโปรดิวเซอร์เสร็จหมดแล้ว ตอนนี้ไปอัดอย่างเดียว แล้วก็เมษาเต็มตัวออก เมษานี้แล้วค่ะ
คุยอยู่นะสัมภาษณ์อยู่
ตอนนี้ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ โอ้น่าจะไปประมาณสักเกือบเดือนนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาอัดสักแป๊บนึง
น้ำหนักจะไปที่เพลงแดนซ์ป่ะ
โปรดิวเซอร์เป็นโปรดิวเซอร์ของ Britney Spears Backstreet Boys เอ็น ซิง
ชื่อ
สิบสอง คนนะคะ
โอ้
คือเขาทำแต่ละเพลงก็คือแต่ละคนไปเลย
ชุดนี้คือทั่วโลกเลยใช่ไหม
ใช่ทั่ว
เวอร์ไว
วาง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 ทั่วโลกค่ะ ใช่ worldwide
ลุกอ่า
look ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่า look นี่มันยังคือเพลงต้องออกมาก่อน look ถึงจะเห็น
แล้วแล้วเพลง
แล้วเพลงมันเป็นยังไงแต่ว่า
อ่า
เป็น pop dance ค่ะ dance กระเจิง
ก็เต้นมากกว่าช้า
เพลงเพลงเร็วสิบเพลง เพลงช้าสองเพลง
อุ้ย โอ้โห
เต้นอย่างเดียว เขาบอกทาทาร้องเพลงเร็วสนุก อัดเข้าไปเลยสิบเพลง ตาย
คาดว่าจะเซ็กซี่เท่าอัลบั้มที่ผ่านมาไหม
ตั้งน่าจะกว่านะ
ทาว่ามันมันมันก็คงจะมีบ้างค่ะ แต่ว่าทาไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง อันนี้ต้องรอดู
limit ของทาทาได้แค่ไหนคะ
อืม limit limit
ทาว่าบางทีนะ บางทีเราใส่อะไรที่มันจริง ๆ ตอนที่เราดูอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ได้ดูเซ็กซี่มาก แต่พอมันออกในกล้องมันดันเซ็กซี่ไงคือบางบางทีเราต้องดูเอาอะค่ะ ดูความพอดีทาทาว่ามันอธิบายยากจะบอกว่าไงว่าอะไรอะไรคือมากน้อย ต้องรอต้องดูว่ามันมันสวยไม่สวยน่าเกลียดไหมอะไรเงี้ย เพลงเร็วขนาดต้องต้องฟิตค่ะต้องฟิตฟิตเหมือนกัน เต็มที่ วิ่งเยอะๆ พี่แมวสวัสดี เรียนค่ะ
เอาล่วงเลยกูทัก
เอา
มีเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เรียนร้องเพลงค่ะ เรียนเยอะมาก
ผมก็ยังคงต้องเรียนอยู่
เรียนค่ะไม่มีวันจบ การศึกษาไม่มีวันจบ ไม่มีวันที่สิ้นสุดสำหรับทาโดยเฉพาะการเรียนร้องเพลง ของทานี่คือทาไปเรียนตอนตอนที่ไปล่าสุดไปอเมริกานี่ก็ไปเรียนไปเรียนมากับครูสอนร้องเพลง ชื่อเคดี้อเกรสตาเป็นครูสอน บอนโจวี สอนหลายคน
ถ้าอัลบั้มชุดนี้เสร็จแล้วคิดว่าจะกลับมาเปิดที่เมืองไทยก่อนไหมหรือว่าจะ
จะเปิดอัลบั้มที่นี่ไหม
คือต้องวางน่าจะวางทั่วโลกพร้อมกันทาไม่ทราบค่ะว่าถ้าตรงตรงนี้ผู้ใหญ่เขาจะจะยังไง
ถ้าเราเรียกร้องได้เราก็อยากให้มาที่นี่
แน่นอนเราอยากกลับมาอยู่บ้านเรา ไปประมาณเดือน แหมตอบให้คำตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าเป็นคนที่ไม่คาดหวังในการทำงานคือทำทุกอย่างทำดีที่สุดแล้วก็ happy พอใจ โอเคละ
บ้างไหมครับ
คนไทยไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยเพราะชุดนี้ชุดนี้เป็นฝรั่ง
พี่ทาทาคนเดียวเลย
มีสวีเดนเหมือนเดิม Swedish producer กับอเมริกันเข้ามาทำ แล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังการการ create ทั้งหมดคือเป็น producer co-producer นะคะ คนที่วางแผน เป็นคนที่ดูแลงานของ Shakira กับคนที่ดูแลงานของ Anastasia
อืมอืมอืม อย่างนี้ถ้ากับเราขึ้นไปเทียบชั้นกับ
ก็ไม่รู้ไม่เทียบหรอกค่ะค่ะยังต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆยังเป็นเด็กอยู่เลย
มั่นใจกับชื่อเสียงที่เราสะสมมาจากอัลบั้มที่แล้ว
อันนี้ไปทั่วโลกนะ
มากน้อยแค่ไหน
ไม่ไม่ไม่มั่นใจค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่า จริงๆเราดังแค่ในทวีปหนึ่งเท่านั้นเองเหลืออีกตั้งหลายทวีปที่เราต้องไปสู้ตาย
แต่เสียงตอบรับในทวีปนี้ก็โอเค
ดีมากค่ะ ถือว่าดีมาก
แสดงว่าอย่างนั้นแสดงว่าชุดนี้ก็คือว่าต้องเพิ่มเพิ่มอะไรขึ้นไปอีกใช่ไหมคะ คือคือให้มันออกจากนอกเอเชียให้ได้
คือทาบอกได้เลยว่างานเพลงตัวเพลงเนี่ย
ค่ะ
ดีมาก คือตัวเพลงนี่แบบว่า quality ทุกอย่างดีมาก เป็น quality ที่เราได้ยินจากผลงานเพลงของคนที่ได้แกรมมี่ได้ ได้รางวัลทางด้านดนตรีทั้งหลายแหละ
พอดูจากชื่อเสียงของโปรดิวเซอร์แล้วน่าจะออกจากเอเชียได้ในชุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ น่าน่าจะดี แล้วก็มีมีพวกโปรดิวเซอร์ของ Rihanna รู้จักใช่ไหม Rihanna Pon de Replay มีโปรดิวเซอร์ของเขาแล้วก็มี มีมีหลายคน
ฝันถึงแกรมมี่ไหม
ค่ะ
ฝันฝันถึงแกรมมี่อวอร์ดไหม
รางวัลแกรมมี่
ฝันถึงนั้นไหม
เป็นความฝันของนักร้องทุกคนค่ะ ถ้าทำแล้วได้ก็ดี คะ ทาเป็นคนชอบทะเลค่ะ เป็นคนชอบเที่ยวทะเล นอนกลางดินกินกลางทรายจริงๆไม่โรงแรมหรูมาก
ไม่กลัวดำไม่กลัว
ไม่กลัวเลย เพราะเป็นคนดำดำง่ายแล้วก็แบบว่า
กลับมา
แล้วก็กลับมาเร็วมาก ปราณบุรีชอบ ชอบเกาะมันนอก อือฮึตอนนี้ทางด้านใต้ก็สวยเหมือนเดิมแล้ว จริงๆ สวยตั้งแต่แบบว่า ตั้งแต่หกเดือนตั้งแต่หลังเกิดเรื่องก็เริ่มสวยแล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ตัวเองไม่ได้มีโอกาสลง
ไทย
ค่ะ
เอามาสองร้อยค่ะ ส่งตามออฟฟิศเลยค่ะ สยามดาราเดลี่ค่ะ
ตรงนี้ต่อเลยครับหนึ่งสอง
อ่าฝั่งฝั่งซ้ายก่อนนะคะ อ่าฝั่งซ้ายก่อนนะคะไม่ได้หันทีเดียว กล้องนี้นะคะสองสามกล้องนี้ค่ะ กล้องนี้ค่ะ
ต่อมาเลยครับหนึ่งสอง
กล้องนี้ค่ะอ่าทางตรงค่ะ ทางตรง ทางตรงค่ะ
ทาทากล้องล่างครับทาทา
เสร็จยังเสร็จยังกล้องนั้นเสร็จยังคะ ยังค่ะยัง อ่ามองตรงก่อนนะคะ
แบตจะหมดแล้ว คุยเถอะ พอนะแบบว่า
นี่มีเวลาอีก ยี่สิบห้านาทีเริ่มเลย